Combine นะครับเป็นศัตรูจากเกมใน Half-Life ภาค 2 ภาค Episode 1 2 และภาค Alyx โดยมันนะครับถูกนำพามาโลกโดย Skibidi Toilet เดี๋ยวนะ ชิบหายแล้วมันชื่อ G-Man โดย G-Man ที่ผมจะพูดถึงนะครับเขาไม่ใช่ยูทูบเบอร์ดังแต่อย่างใด แต่ว่าเขานั้นก็คือบุคคลปริศนาที่มีพลังมากกว่าที่คิด ถ้าเป็นคนที่เป็นเด็กวัยรุ่นหนวดใช่ไหมที่เคยเล่น Half-Life 1 2 Episode 1 Episode 2 เนี่ยเขาคงคิดว่าไอ้ G-Man มันเป็นเอเลี่ยนปกติ แต่ไม่ใช่เลยครับ มันเป็นเอเลี่ยนที่มีความสามารถในการเล่นกับมิติแล้วก็เวลาด้วย ซึ่งเราจะได้เห็นในภาค Alyx นะครับที่ว่าใน Episode 2 เนี่ย spoil นิดนึงนะ ก็คือมันจะมีตัวละครหลักซึ่งก็คือ พ่อของอลิกซ์นะครับซึ่งเป็นนางเอกของภาค 2 เนี่ยต้องตัวแตกซึ่ง มันก็เป็นความเสียใจตั้งแต่ของผมในวัยเด็กจนถึงปัจจุบันแล้วแหละ แต่ว่าจู่ๆวันหนึ่งนะครับที่ Half-Life ภาค Alyx ออกมาแล้วมันเปลี่ยนฉากจบนี้จากการที่เขาเนี่ยต้องตายกลายเป็นไม่ตาย คือแบบโอ้โหมันย้อนเวลากลับไปเพื่อที่จะแบบแก้ไขเหตุการณ์ตรงนั้นได้อะคือ G-Man มันสุดยอดมากเลยนะ แล้วไอ้ G-Man เนี่ยมันก็เป็นคนที่ทำให้จักรวรรดิ Combine นะครับมาเจอโลกมนุษย์ได้จนทำการยึดครองโลกมนุษย์ ในที่สุด แต่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยความน่ากลัวจริงๆของ Combine นะครับก็คือมันเนี่ยยึดโลกภายใน 7 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงเนี่ยคือการที่คนคนหนึ่งนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมานะครับแล้วแบบเฮ้ยจู่ๆทุกอย่างที่เรารู้จักอ่ะมันไม่ใช่ของเราแล้วอ่ะเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยแล้วที่สำคัญนะคุณจะเชื่อไหมว่าถ้าผมบอกว่าไอ้ Combine ที่เราสู้กันอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ Combine จริงๆและเราอาจจะยังไม่เคยเห็น Combine เลยด้วยซ้ำ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคลิปในวันนี้นะครับว่าเราจะมาแนะนำศัตรูในเกม Half-Life 2 จักรวรรดิ Combine เชิญรับชมครับ ประกาศสำคัญจากทาง Channel นะครับวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอหาก Channel นี้มีผู้ติดตามเกิน 10,000 คน ก่อนวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2525 ผมจะดีใจมากๆอย่างสุดซึ้ง และถ้าหาก Channel นี้มีผู้ติดตามเกิน 100,000 คนก่อนวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2025 ผมจะแต่งหญิงไปทำงาน 1 วัน และถ้าหาก Channel นี้มีผู้ติดตามเกิน 1 ล้านคนก่อนวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2525 ผมจะวิ่งหนีกระเทย 100 คนบนชายหาด โดยไม่จำกัดว่าจะเป็นช่องทาง TikTok YouTube หรือว่าจะเป็น Instagram ถ้าเกิดผมเล่น โปรดติดตามกดไลค์และ Subscribe สำหรับทุกคนที่ตามมาจากช่อง iceza20 นะครับ ก็ channel นี้เนี่ยเป็น channel ที่ผมเปิดใหม่เพื่อทำการเล่าคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่นเกมแล้วก็คอนเทนต์ brainrot ทั้งนั้นเลยนะ ก็ผมอยากที่จะแยกคอนเทนต์สาระกับคอนเทนต์เล่นเกมของตัวเองออกอะ่ะ เพราะว่าเอ้ยถ้าแบบผู้ชมที่เขาไม่ได้อยากจะมาดูเล่นเกม แต่ว่าเขาอยากมาฟังเราเล่าเรื่องมากกว่าเนี่ย เขาได้ฟังในสิ่งที่เขาต้องการอ่ะ มันก็จะดีกับตัวผู้ชมเองทั้งนั้นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องใหม่ของ iza ด้วยครับ จักรวรรดิ Combine นะครับเป็นจักรวรรดิที่มีความยิ่งใหญ่ระดับ multiverse หมายความว่าอารยธรรมถ้าเทียบกับตาม Kardashev Scale เนี่ยที่มนุษย์ของเรานั้นยังมีไม่ถึง 1 ซึ่งระดับ1เนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมพลังงานของทั้งดวงดาวได้ใช่ไหมระดับ 2 ก็คือทั้งระบบสุริยะ ระดับ 3 เนี่ยคือระดับกาแล็กซี่แต่ Combine นะครับเขาไปไกลกว่านั้น ซึ่งเขาเป็นอารยธรรมระดับ multiverse ซึ่งถ้าเรานับตาม Kardashev Scale เนี่ย ระดับ 4 หรือระดับ 5 มันก็ระดับ 4 เนี่ยน้อยๆก็ควรที่จะครองจักรวาลแบบ entire verse ได้แล้วอะแต่ว่า Combine เนี่ยเขาครองระดับ multiverse หมายความว่า Combine นั้นมันยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดไว้มากๆ โดย Combine ที่มาบุกโลกใน Half-Life ภาค 2 นะครับ มันเป็นผลพวงมาจากภาคแรกที่ว่าตัว G-Man เนี่ยเขาได้มอบวิทยาการที่จะข้ามมิติให้กับทาง Black Mesa ใช่ไหม แล้วไปไปมาๆเนี่ยด้วยตอนจบของภาคแรกก็คือมันกลายเป็นว่าไอ้วิทยาการนั้นน่ะมันกลายเป็น beacon นะให้พวก Combine นั้นรู้ที่อยู่ของโลกได้ทำให้ Combine เนี่ยบุกมาที่โลกด้วยเหตุผลว่าจะยึดครองทรัพยากรหรืออะไรสักอย่าง เราก็ไม่อาจทราบเพราะว่าพวกมันก็เข้ามาที่โลกแล้วก็ยึดครองโลกมนุษย์เนี่ยเป็นเวลา 10 กว่าปีเลยทีเดียว ครั้งแรกที่มันเข้ามาในโลกนะครับ Combine เนี่ยได้ลุกรานด้วยวิธีการบางอย่าง ซึ่งเขาไม่ได้บอกตรงๆภายในเกม แต่ว่า ในสงครามครั้งนั้นเนี่ย Combine สามารถที่จะทำลายล้างมนุษย์ แล้วก็ทำให้รัฐบาลโลกเนี่ยยอมแพ้ ได้ภายในเวลาแค่ 7 ชั่วโมงเท่านั้น 7 ชั่วโมงเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะมันก็คือเวลาที่คนคนเราเนี่ยจะ นอนหลับแล้วก็ตื่นนอนอ่ะรู้ตัวอีกทีแบบมันบุกที่อเมริกาใช่ไหมแล้วแบบเรานอนไปอ่ะเราตื่นอยู่ที่ไทยอ่ะเราแพ้แล้วอ่ะแล้วในเกมอ่ะนะมันไม่ได้บอกเลยว่า Combine เนี่ยหน้าตาจริงๆเป็นยังไง คุณอาจจะเห็นหุ่นยนต์ Strider หรือว่าไอตัวที่คล้ายๆหนอนบุ้งที่บินไปบินมาแล้วใช้พลังจิตได้ แต่ผมขอบอกเลยนะว่าไอพวกนั้นอ่ะมันไม่ใช่ Combine จริงๆ โดยเมื่อตอนเด็กๆนะครับผมได้ซื้อหนังสือ Half-Life ภาค 2 ที่เป็นเกี่ยวกับ บทสรุปของเกมเนี่ยมาอ่าน ซึ่งในตอนนั้นผมก็ไม่มีคอมพิวเตอร์เพื่อจะมาเล่นภาค 2 หรอก แล้วก็ไม่ได้มีแผ่นภาค 2 ด้วย แต่ว่าในหนังสือนะครับเขาก็ได้เขียนว่ามันคือหุ่นยนต์สังเคราะห์เหมือนกับในเรื่องกายเวอร์ครับที่แบบมันเป็นชีวจักรกลมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจริงๆ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกออกแบบมาทีนึง โดย Advisor กับ Strider นะครับก็เป็นสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์ในนั้น แล้วก็อีกอย่างนะครับหุ่นยนต์ Advisor เนี่ยแปลเป็นไทยอีกอย่างก็คือผู้สังเกตการณ์หรือว่ากุนซือนั่นเอง โดยไอหุ่นยนต์ Advisor นะครับที่ปรากฏในเกมเนี่ยก็เป็นตัวที่มีความสำคัญในเรื่องอย่างมาก เพราะว่ามันเนี่ยมีความสามารถที่จะดูดความทรงจำจากสมองโดยตรงได้ ก็จะสังเกตได้ว่าภาค episode 2เนี่ยมันพุ่งไปโจมตีอีไลกอร์ดอนแล้วก็อลิกซ์โดยตรงเลยในตอนจบของภาค ซึ่งตอนนั้นนะครับถ้าด็อกไม่มาช่วยเนี่ยก็คือตัวละคร กอร์ดอนเนี่ยก็น่าจะไปเฝ้ารากมะม่วงแล้ว เราก็คงไม่ได้เห็นภาคต่ออีกเลย มั้งก็วาวเขียนภาคอลิกซ์ออกมาแล้วนี่ สิ่งที่ผมจะบอกนะครับ ไม่ว่า Combine เนี่ยมันจะลุกลานโลกด้วยวิธีไหน นั่น ก็คือเราเนี่ยไม่เคยเห็นหน้า Combine ตรงๆเลย เราจะเห็นก็แค่ พวกที่แบบมันเป็นมนุษย์ในภาค2กับพวกหุ่นยนต์สังเคราะห์ ซึ่งหมายความว่าพวก Combine เนี่ยไม่ได้เสียทรัพยากรของตัวเองในการรบเลยแม้แต่น้อย พวกมนุษย์ที่ถูกใช้ในภาค2นะครับที่เป็นทหารที่มาได้ยิงเราเนี่ย มันก็เป็นมนุษย์ที่อยู่ใต้การปกครองของ Combine นี่แหละ แต่ว่าเขาทนกับชีวิตที่มันแย่ไม่ได้ เขาก็เลยต้องเข้าหา Combine เพื่อได้รับทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นอาหารความเป็นอยู่และชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งหมายความว่าในตอนแรกนะครับที่เขาเป็น Combine Police เนี่ยเขาก็จะแค่เดินตรวจตาแล้วก็อาจจะได้รับยาที่มันควบคุมจิตใจกับ ร่างกายนิดหน่อยนะ เพราะว่าใน Half-Life เนี่ยมนุษย์ก็โดนกดขี่มากเลย แต่ว่าพอเขาเป็น Combine Soldier หรือว่า Combine Elite นะครับที่เป็น unit ที่เราได้สู้ตอนท้ายเกมของภาค 2 เนี่ยเขาก็จะเริ่มเข้าสู่process การล้างสมองที่มันหนักหนายิ่งขึ้น ยังไม่นับตัวที่อยู่ในภาค Alyx นะครับ ซึ่งในภาค Alyx เนี่ยมันจะมีตัวที่คล้ายๆกับ Juggernaut ใช่ไหมผมจำไม่ได้แล้วชื่ออะไร แต่ว่าตัวนั้นนะครับก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งของ Combine Elite ซึ่งก็คือจะโดนล้างสมอง แล้วก็ทำให้กลายเป็นทาสของ Combine โดยสมบูรณ์ เดี๋ยวผมมานะไปเปิดไฟแป๊บ โอเค พร้อมแล้ว โดยถ้าเราลองสังเกต unit ของพวก Combine ดีๆนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่าพวกเขาใช้อาวุธที่มันมีความล้ำหน้าใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นปืนไรเฟิลที่เป็นปืนเลเซอร์ หรือว่าแม้กระทั่งโดรนที่บินไปไหนมาไหนที่ถ่ายรูปคนรอบเมืองได้ หรือว่าจะเป็นพวก gunship ที่มันใช้ไอพ่นที่สามารถส่งคนไปโน่นไปนี่ได้ ซึ่งมันล้ำกว่าเทคโนโลยีในโลกของปัจจุบันมาก แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ พวก Combine เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่เราจะยึดครองโลกด้วยเวลาเพียง 7 ชั่วโมงด้วยปืนที่มันยิงแสงออกมาได้แค่นั้นน่ะ คือปืนมันล้ำก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้ล้ำถึงขนาดที่จะ outperformance ขนาดยึดโลกในขนาด 7 ชั่วโมงได้ แล้วทีนี้นะครับที่สำคัญเลยเนี่ย ถ้าทุกคนลองเล่นเกมนะครับภาค 2 เนี่ย เราจะสังเกตได้เลยว่าอาวุธบางอย่างที่พวก Combine ถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลเบา ปืนพกเนี่ย มันเป็นอาวุธที่มีอยู่ในโลกยุคปัจจุบัน ซึ่งก็คือปืนกล็อกกับปืน MP7 โดย ไอ้ปืน 2 กระบอกนี้นะครับ พวก Combine ให้มนุษย์ใช้ทำไมคำตอบนะครับง่ายมากเลย พวก Combine เนี่ยนะ มันไม่ได้ต้องการเอาทรัพยากรของตัวเองมาให้มนุษย์ใช้ครับ เพราะว่าการที่ เราเอาทรัพยากรไปให้ประเทศอาณานิคมใช้เนี่ย แล้วแบบมันล้ำเท่ากับเราใช่ไหม มันก็ไม่สมเหตุสมผลที่จะทำ เพราะว่าถ้าเกิดเราไป ขัดขืนหรือว่า อะไรกับเขาได้เนี่ยมันก็จะ ไม่ดีกับผู้ยึดครองอาณานิคมเอง Combine นะครับมันฉลาดมันก็เลยเอาพวก อาวุธที่มนุษย์มีอยู่แล้วเนี่ยใช้ปกครองมนุษย์ด้วยกันเองแล้วก็ใช้อำนาจเด็ดขาดที่ตัวเองสามารถสั่งได้ซึ่งก็คือพวกหุ่นยนต์สังเคราะห์นั่นแหละใช้ในการยึดครองมนุษย์หมายความว่าพอเป็น process ตรงนี้เนี่ย Combine จะไม่เสียทรัพยากรอะไรเลยสักอย่างซึ่งนั่นเป็นการปกครองที่น่ากลัวมากเพราะว่าผู้ที่อยู่ใต้การปกครองนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะขัดขืนอะไรได้เลยนั่นเองและจนถึงปัจจุบันนะครับนอกจากพวกที่มันเป็นกิกี้ที่ส่งมาในทุกภาคเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นหน้าตาจริงๆของ Combine เลยนะครับว่ามันเป็นยังไงถึงแม้แนวคิดที่จะสร้าง episode 3ของ WoW ออกมานั้นเนี่ยเขามีแผนว่ากอร์ดอนเนี่ยจะไประเบิดดาว Combine แล้วก็ติดอยู่ใน loop กาลเวลาแล้วก็ตื่นมาอีกทีโลกผ่านไป100 ปีแต่ว่าคอนเซปต์นั้นนะครับก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยตอนจบนี้ก็เหมือนจะถูกเอาไปใช้ในเกม Portal 2 แทนเพราะว่าตัวนางเอกที่เขาออกมาตอนท้ายเกมเนี่ยก็คือเขาตื่นมาแล้วก็เจอทุ่งกว้างใช่ไหมแล้วก็เวลาผ่านไป100 ปีแล้วแล้วโลกก็ยังอยู่สงบสุขเขาเจอทุ่งหญ้ามากมายหมายความว่านะครับใน Portal 2 เนี่ยซึ่งมันเป็น verse เดียวกับ Half-Life ใช่ไหมคือใน Portal เนี่ยมันเป็นบริษัทคู่แข่งของกับ Black Mesa ซึ่ง หมายความว่าพอผ่านไป100 ปีแล้วโลกเนี่ยกลับมาสงบสุขหรือปลอดภัยเราก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่เรารู้ก็คือโลกยังคงอยู่การไประเบิดดาวแม่ของเผ่าพันธุ์ที่เราไม่อาจเทียบได้นั้นอาจจะดูยิ่งใหญ่ไปสำหรับวาวแต่ว่านั่นก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าวาวนั้นได้เขียนภาคอลิสออกมาแล้วแล้วเราก็มีแววในอนาคตที่จะได้เห็น Half-Life ที่มันแตกต่างออกไปจากที่เราเคยเห็นเนื่องจากไอตอนจบนี้เนี่ยมันก็ถูกเอาไปใช้กับอีกเกมแล้วดังนั้นก็คือ Half-Life ในอนาคตนะครับก็จะมีทิศทางไม่เหมือนเดิมกับที่ทีมงานที่เขาได้ออกมาปล่อยข่าวรั่วนะครับว่าคอนเซปต์ของ Half-Life Episode 3 มันเป็นยังไงนั้นก็เป็นได้แค่คอนเซปต์เนื่องจากว่าเกมจริงๆนั้นได้ถูกเปลี่ยนไปมากแล้วก็ Valve เนี่ยเขามองที่จะทำเกมที่มันสามารถพลิกยุคได้นะครับซึ่งเกมที่พลิกยุคของ Valve เนี่ยก็คือ Half-Life ใช่ไหม Half-Life ภาคแรกนะครับถูกสร้างออกมาแล้วได้รับเสียงชื่นชมมากมายเพราะว่า gameplay นั้นมันมีความ upscale ไปมากๆเมื่อเทียบกับเกมในยุคนั้นเช่น Doom ซึ่ง Doom เนี่ยมันก็ออกมาก่อนหลายปีนั่นแหละเพียงแต่ว่าเกมในยุคนั้นที่ตัวละครมันเป็น 3D จริงๆแล้วมันยิงกันโดยที่มีระบบลื่นไหลเนี่ยมันมีไม่กี่เกม Half-Life ภาคแรกนะครับด้วยมันเป็นความที่เป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องที่มันแน่นมากๆแล้วก็ gameplay ที่ลื่นไหลในยุคนั้นซึ่งมาเล่นในยุคนี้มันก็ยังลื่นไหลอยู่เหมือนเดิมมันเป็น gameplay ที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ Half-Life ภาคแรกแต่นั่นยังไม่จบเท่านี้นะครับ ใน Half-Life ภาค 2 เนี่ย มันได้upscale ไปมากกว่านั้นด้วยระบบฟิสิกส์ของเกมที่มันล้ำหน้าไปอีกขั้น จัดได้ว่าถ้าคุณกลับไปเล่น Half-Life ภาค 2 ครับ คุณจะไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายความเก่าเลย คุณสามารถที่จะเล่นกับฉากได้ คุณใช้ของขว้างปาได้ คุณสามารถทำลายฉากได้ ในเกมยุคนี้นะครับ ไอการที่เราเล่นอะไรแบบนี้กับฟิสิกส์ของเกมเนี่ย มันเป็นอะไรที่หาได้ยากมากจริง ๆ ซึ่งพอมองย้อนกลับไปนะครับ เกม Half-Life เนี่ย ในทุกภาคของเขาก็ได้สร้างมาตรฐานใหม่ของวงการเกม ล่าสุดนะครับ Half-Life Alyx เนี่ย มันก็เป็นภาคที่เล่นเป็นเกม VR แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นเกม VR ที่มันเป็นเกม Triple A จริงๆ ซึ่ง Half-Life Alyx ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นเกม Triple A เกมแรกที่ได้ลงให้กับทางเครื่อง VR Half-Life Alyx นะครับยังคงคอนเซปต์ของภาค 2 ก็คือเราสามารถเล่นกับกฎฟิสิกส์ได้ แล้วก็เราเนี่ยได้รับ feeling ที่จะเข้าไปอยู่ในเกมโดยสัมผัสกับโลกของ Half-Life ซึ่งโลกของ Half-Life เนี่ย ไอสัตว์เด็กแว้น เอาเป็นว่าโลกของ Half-Life นะครับ ก็เป็นโลกที่มนุษย์โดนกดขี่ แล้วก็เราก็ต้องออกมาแก้ไขด้วยการเป็นกอร์ดอนฟรีแมนแล้วก็ไล่กระทืบเอเลี่ยนเพื่อไล่มันออกไปจากโลก ถึงแม้เราจะไม่รู้นะครับว่าคอนเซปต์ของภาคใหม่วาวที่จะออกมาเป็นยังไงเนี่ย แต่เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเกมภาคใหม่ที่จะออกมาในอนาคตนั้นจะเป็นเกมพลิกวงการแน่นอน ถึงแม้ว่าผมจะลงคลิปนี้ไปแล้วก็ผมอาจจะแก่ตายก่อนที่ภาค 3 ออกมา มันก็คงไม่มีปัญหา เพราะมันก็คงกลายเป็นตำนานเกมที่พลิกวงการในทุกภาคที่ออกมาครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่างสุดท้ายที่ผมจะบอกก็คือ ไม่ว่า Combine จะหน้าตาอย่างไร มันอาจจะหล่อกว่าเราหรือหน้าเหียกเป็นเปียกก็ตาม ดังนั้นเนี่ยก็มันไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ Half-Life 3 มีอยู่จริง เชื่อกู
My style is ridiculous, ridiculous.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim.
We ain't here to hurt nobody.
Skibidi skibidi skibidi.